เอาละวันนี้ล่าสุดนะตำรวจอุบลอุบลราชธานีที่น้ำยืนบอกว่าเจ้าหน้าที่ EOD เก็บกู้ระเบิดเนี่ยนะคะและตชดไปตรวจสอบจุดที่ลูกกระสุนปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามตกที่น้ำยืนเนี่ยห้าสิบเจ็ดลูกพี่ก้อง
โอ้
แยกเป็นระเบิดบูรณ์แล้วห้าสิบสอง ยังไม่ระเบิดหรือยิงหรือยังระเบิดไม่สมบูรณ์อ่ะห้าลูกเอง นอกนั้นคือระเบิดไปแล้ว
อ่า
เออจุดตกประกอบไปด้วยพื้นที่บ้านนาสามัคคี หกลูกยังไม่ระเบิดหนึ่งลูกหลังอยู่หลังบ้านเรือนประชาชนด้วยนะ
อืม
อีกด้านหนึ่งที่บ้านโพนทองเก้าลูกไม่ระเบิดสองลูกอยู่ที่สวนยางสวนปาล์ม บ้านหนองขอนแปดลูกทำงานไม่สมบูรณ์หนึ่งลูกแล้วลูกเนี้ยติดถนนหน้าโรงเรียน
โอ้โห
แล้วพื้นที่บ้านกุดเชียงมุนหนึ่งลูกนะคะแล้วที่พื้นที่บ้านจันลาสี่ลูกบ้านลำนาลายแปดลูกยังระเบิดไม่สมบูรณ์แล้วอยู่ตกบนที่นา พื้นที่บ้านค้อสามลูก พื้นที่บ้านหนองบัวพัฒนาเก้าลูกพื้นที่บ้านโนนสูงแปดลูกพื้นที่บ้านน้ำยืนหนึ่งลูกทั้งหมดอยู่ในชุมชนทั้งสิ้น
โอ้โห
และโรงเรียนเฮี้ยไม่เฮี้ยอืม แล้วสารตั้งต้นมันเฮี้ยกว่าไหมอ่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะผู้ชมใช่ไหมคะ
อ่า